โดยมีนายสมศักดิ์ แก้วเสนา ปลัดจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม โดยมีนายวันชัย โชควิเศษชัยสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ ในนามผู้ดำเนินการจัดกิจกรรม กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยนายฉลองฤทธิ์ ศรีสูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ และกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้แทนส่วนราชการตามบันทึกความร่วมมือระดับจังหวัด อำเภอ ได้แก่ ปกครองจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด พัฒนาการจังหวัด พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการ ประชาสัมพันธ์จังหวัด ผู้ประสานสสปชตระดับจังหวัดและอำเภอ ประธานหรือกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลจำนวน ห้าสิบ แห่ง แห่งละหนึ่งคน ผู้บริหารและพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ รวมทั้งสิ้น แปดสิบ คน โดยภายในงานมีการประชุมแนวทางการขับเคลื่อนการสร้างพลเมืองคุณภาพของสสปชต ร่วมกับหน่วยงานความ